นิทานเรื่อง ตำนานคำสาปข้ามภพข้ามชาติ มีเรื่องเล่าขานกันมาช้านานเกี่ยวกับคำสาปข้ามภพข้ามชาติ ซึ่งส่งผลสืบทอดกันในครอบครัวหนึ่ง ที่เป็นต้นตระกูลเก่าแก่ ชาวบ้านต่างพากันหวาดกลัวคำสาปนี้ เพราะเชื่อว่ามันจะตามล้างผลาญชีวิตและความสุขของผู้ที่ได้รับสืบทอดจากบรรพบุรุษ เรื่องเล่าเริ่มขึ้นเมื่อหลายร้อยปีก่อน มีเศรษฐีผู้หนึ่ง ชื่อว่าขุนเดช เขาเป็นคนโลภและหยิ่งยโส ขุนเดชหลงในอำนาจและทรัพย์สินของตน ไม่เคยเห็นอกเห็นใจผู้ยากไร้ วันหนึ่ง ขุนเดชได้ไปข่มเหงครอบครัวชาวบ้านที่อาศัยอยู่ใกล้ๆ เพียงเพราะต้องการที่ดินเพิ่ม ครอบครัวนั้นจึงออกจากหมู่บ้านไปอย่างเจ็บปวดและสิ้นหวัง ก่อนที่ครอบครัวของชาวบ้านจะจากไป หญิงชราผู้เป็นแม่ของครอบครัวได้กล่าวคำสาปออกมา ขอให้เจ้าขุนเดชและตระกูลของเจ้าต้องรับผลกรรมนี้ไปทุกภพทุกชาติ ใครก็ตามที่เกี่ยวข้องกับสายเลือดนี้ จะไม่มีวันหลุดพ้นจากความทุกข์ทรมาน เมื่อขุนเดชได้ยินคำสาป เขาหัวเราะเยาะไม่เชื่อในคำกล่าวนั้น แต่ไม่นานหลังจากนั้น สิ่งที่น่าขนลุกก็เริ่มเกิดขึ้นในครอบครัวของเขา ลูกหลานของขุนเดชประสบอุบัติเหตุร้ายแรง และล้มป่วยโดยไม่ทราบสาเหตุ หลายคนล้มตายโดยไร้คำอธิบาย และทุกๆ7 ปีจะมีคนหนึ่งในครอบครัวที่ต้องตายไปอย่างทรมาน เหตุการณ์ชวนขนหัวลุกเริ่มต้นขึ้น เมื่อทายาทรุ่นล่าสุดของขุนเดชนามว่านพชัย เริ่มประสบกับเหตุการณ์ประหลาดในบ้านของเขา ข้าวของในบ้านเคลื่อนที่เอง เงาดำปริศนา ปรากฏบนกำแพงตอนกลางคืน และเสียงร้องโหยหวนดังขึ้นจากที่ว่างเปล่า ทุกครั้งที่นพชัยพยายามหาคำตอบ เขากลับพบว่าไม่มีสิ่งใดอธิบายได้ คืนหนึ่ง ขณะที่นพชัยนอนหลับ เขาฝันถึงหญิงชราที่เคยสาปครอบครัวของเขา หญิงชราปรากฏในฝัน พร้อมกับเสียงสาปแช่งที่ก้องกังวาน เจ้าหนีไม่พ้น เจ้าจะต้องชดใช้บาปกรรมของบรรพบุรุษเจ้า เมื่อตื่นขึ้นมา ในเช้าวันต่อมา นพชัยพบว่าบ้านของเขาถูกปิดตายอย่างลึกลับ หน้าต่างทุกบานถูกล็อกจากภายใน และไม่มีทางออก นพชัยเริ่มตระหนักว่าเขากำลังถูกคำสาปล้อมรอบ และหลีกเลี่ยงไม่ได้ เขาจึงออกค้นหาความจริงเกี่ยวกับคำสาปนี้ เหตุการณ์น่ากลัวเพิ่มขึ้น เมื่อเขาได้พบกับอดีตคนรับใช้ของตระกูลที่ยังมีชีวิตอยู่ คนรับใช้คนนั้นเล่าว่า มีเพียงวิธีเดียวที่จะหยุดคำสาป คือการทำบุญแก้กรรมให้แก่ครอบครัวชาวบ้านที่ถูกข่มเหงไปในอดีต และนพชัยต้องเดินทางกลับไปที่ดินเดิมของครอบครัวชาวบ้านเพื่อขอขมา นพชัยเดินทางไปยังสถานที่นั้น แต่เมื่อถึงที่ดินเดิม เขาได้พบกับบรรยากาศเงียบสงบแปลกประหลาด ท้องฟ้ามืดครึ้ม และเสียงลมพัดหวิวเข้ามากระทบใจ เขาเริ่มพิธีขอขมา แต่ขณะที่กำลังสวดมนต์อยู่นั้น เงามืดของหญิงชราผู้สาปปรากฏขึ้น และเสียงคำสาปที่เคยได้ยินในฝันดังก้องไปทั่ว ด้วยความสำนึกผิด นพชัยอธิษฐานขอขมาต่อวิญญาณหญิงชรา และสัญญาว่าจะชดใช้กรรมด้วยการทำบุญช่วยเหลือผู้ยากไร้ไปตลอดชีวิตของเขา เมื่อคำอธิษฐานจบลง เงามืดค่อยๆหายไป ท้องฟ้าเริ่มสว่าง และเสียงคำสาปแช่งเงียบลง จากวันนั้น คำสาปก็หายไป ทายาทในตระกูลของขุนเดชสามารถใช้ชีวิตได้อย่างสงบสุข โดยไม่มีคำสาปติดตามอีกต่อไป นิทานเรื่องนี้ให้ข้อคิดคติเตือนใจ การกระทำที่ไม่ดีในอดีต ย่อมตามสนองในภายภาคหน้า ไม่มีใครหนีพ้นจากบาปที่ตนเอง หรือบรรพบุรุษทำไว้ การสำนึกผิดและการทำดีเท่านั้น ที่จะช่วยให้หลุดพ้นจากคำสาปแห่งกรรมได้